ไม่มีคำว่าบังเอิญในทางพระพุทธศาสนา โลกนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งดีและไม่ดี ไม่มีอะไรบังเอิญนะ มันมีเหตุและมีผลที่ทำให้เกิด พระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุทธานิโย ท่านได้เคยสอนว่า ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล เปลี่ยนแปลงได้ด้วยบุญกุศล หากศึกษาเรื่องธรรมะดีๆนะ จะเข้าใจว่าไม่มีคำว่าบังเอิญใดๆทั้งสิ้น กรรมนี้แม่นยำยิ่งกว่าเรดาร์ตรวจจับของนาซ่าเสียอีกนะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า เราเกิดมานับชาติไม่ถ้วน น้ำตาที่เสียจากความพลัดพรากจากคนที่รัก นับรวมกันได้มากกว่ามหาสมุทรทั้งสี่ ดังนั้น เราจึงได้เคยพบปะผู้คนมากมาย จนผู้คนที่เดินบนถนนไปมานี้ ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่น้องเราทั้งสิ้น จากคำอธิบายข้างต้น เป็นเหตุให้กรรมจัดสรรให้เราได้พบเจอ รู้จัก พึ่งพา มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูก พี่น้อง เพื่อน แฟน คู่รัก มิตร ศัตรู ครูลูกศิษย์ เมียหลวงเมียน้อย ต่างๆมากมาย เนื่องจากเคยเกี่ยวพัน มีความสัมพันธ์ และประกอบกรรมร่วมกันมาก่อน จึงได้มาเจอกันอีกเพื่อชดใช้กรรม หรืออาจอธิษฐานให้มาเจอกันอีกในชาติต่อๆไป หรือเคยอาฆาตพยาบาทกันมาก่อน บางคนก็เคยอุปถัมภ์ค้ำชู หรือเคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อน ดังนี้เป็นต้น จึงไม่มีคำว่าบังเอิญในทางพระพุทธศาสนา หากใครเคยไปในสถานที่ใด แล้วรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นโดยไม่เคยไปมาก่อน รู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์นั้นโดยที่เราไม่เคยมีส่วนร่วมมาก่อน เคยรู้สึกประทับใจใคร รู้สึกเกลียดใคร อยากอยู่ใกล้ใคร หรืออยากหนีหน้าใคร โดยที่ไม่เคยพบเจอรู้จักกันมาก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาเก่า หรือการจำได้หมายรู้ที่ติดตัวมาแต่เก่าก่อน พระบาลีพุทธวจนะ เป็นภาษาเมื่อหลายพันปีมาแล้ว คำว่าบังเอิญ ดูเหมือนไม่มีในภาษาบาลี มีแต่คำว่า เหตุและปัจจัย พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุและผล ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วมีเหตุผลให้เกิดทั้งสิ้น ดังที่ท่านพระอัสสชิแสดงธรรมแก่พระสารีบุตรว่า ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ นั่นคือ การที่ทุกคนเกิดมาแตกต่างกัน เป็นเพราะได้กระทำเหตุ คือทำกรรมมาแตกต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเอง เป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ ฐานะที่แตกต่างกัน มีอุปนิสัยดีเลวต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเอง เป็นเหตุให้ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ ได้รับความสุข ทุกข์ สรรเสริญและนินทา อนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากกรรมในอดีตนานนับไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะต้องมีเหตุปัจจัยในปัจจุบันร่วมด้วย ความพยายามในปัจจุบันนั่นแหละ จึงจะทำให้เกิดผลในอนาคตที่สมบูรณ์ แม้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็เปลี่ยนแปลงได้บางส่วน คนเราจึงไม่ควรละพยายามตลอดชีวิตที่เกิดมา การกระทำทุกอย่างย่อมมีผล เราเรียกผลนั้นว่า วิบาก สิ่งที่จะเกิดได้ต้องมีเหตุปัจจัยประชุมพร้อม กรรมจึงสามารถส่งผลหรือให้วิบากได้ ไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญและกรรม โชคลาภไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ลอยๆ หรือบังเอิญ หรือโดยไม่มีเหตุปัจจัย ทุกปัญหาเกิดขึ้นอย่างมีสาเหตุทั้งนั้น กิ่งไม้ตกใส่หัว หกล้ม หรืออื่นๆ ล้วนเกิดจากกรรม เหมือนกับคำว่า ใครกินคนนั้นก็อิ่ม คนอื่นอิ่มแทนไม่ได้ เกลือเค็มเหมือนกันหมด ไทย ฝรั่ง ลาว แขก กินเกลือในที่ลับ กินในที่แจ้งก็เค็มเหมือนกัน เกลืออย่างไร กรรมก็อย่างนั้น เหมือนกันทุกชาติทุกศาสนา ความบังเอิญไม่มีในโลก ทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรม ทั้งกุศลและอกุศลที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับว่า กรรมอันไหนจะส่งผลก่อนกัน ธรรมเทศนาจากหลวงพ่อพุธฐานิโย